ไปไทเปกันนะนี่สายการบินนี้เลย ตี 30 นาที เนี่ยเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ไม่มีคนเลย นี่เจอแล้วมารอดีกว่า ได้แล้วมาแล้ว โอเค ค่ำแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายโปรเจกต์จอ LED อีกรอบตอนกลางคืนว่าจะสวยแค่ไหน เมื่อตอนนี้เรามาจากทางนู้น เราจะไปทางนี้ หรือว่าเราจะไปทางเดิม นี่ดูสิสะพานลอยเขามีบันไดเลื่อนด้วย เลิศมาก ชอบโคมร้านนี้ สวยจัง ชานมถังใหญ่ๆ ใช่เห็นละ ต้องมีโค้งๆข้างบนเนี่ย
อันนี้เนาะ
ใช่ ตึง ใช่ไหม
อันไหนอ่ะ
ฮะฮะนี่นี่นี่
อันนี้
อันนี้คือปริ้น เมื่อกี้คือกรอกข้อมูลใหม่
อ๋อเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไหมอ่ะ ใช่ไหม
มันต้องเป็นใบใบนั้นเลยด้วยปะ
ถูกปะ
มันมีแค่นี้หรอ
ไม่ใช่สิ
เห็นมันเป็นตั๋วหรือว่า
ไม่ใช่สิ
ต้องปีนอีกอันหนึ่งปะ มันไม่ใช่อันนี้อ่ะ
<laughs> ได้แล้ว <laughs> กดตั้งนาน เหมาะกับ EarthMix Space เค้ก space โอเค นี่ มา กินเค้กกับ EarthMix ที่ไต้หวัน รูปนี้หล่อมาก นี่ไงเจอแล้วแอเรียล นี่แอเรียล นี่เด็กชายเอิร์ธชอบแอเรียลนะคะ